วันนี้สวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้ม วันที่สามนะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามแทนที่เราจะตั้งโต๊ะสาดน้ำกัน เพราะเมษาของทุกๆปี ปีนี้เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนจากสาดน้ำก็ มีพืชผักสมุนไพรอะไรก็แบ่งปันกันไป เอาไว้กินกัน นะแทนที่จะเล่นน้ำเราก็นะมีอะไรก็แบ่งๆกัน อันนี้ที่เห็นก็คือใบบัวบก ใบบัวบกมีสรรพคุณมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็พูด
สำหรับ ใบบัวบกวันนี้ของสวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้มเรามีเยอะ ก็กำลัง จัดเตรียม มัดเป็นกำนะครับท่านใดสนใจที่จะเอาไปกิน เอาไปปรุงอาหารก็ทานอาหารให้เป็นยาอย่าทานยา เป็นอาหารทีนี้ ใบบัวบกมีสรรพคุณอะไรบ้างครับครูธิดา พอรู้ไหมเอ่ย
ส่วนใหญ่แล้วใบบัวบกเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็จะเป็น อ่าพืชสมุนไพรที่แก้ ลดการอักเสบ แก้ช้ำใน แก้ช้ำในนะคะ ที่เขาขายกันปั่นเป็นน้ำใบบัวบกแล้วก็ใส่น้ำแข็ง อันนี้สรรพคุณอื่นๆก็คือจะทำให้ อ่ามีวิตามิน เอ สูงอันนี้นะคะบำรุงสายตา นะคะบำรุงสายตาก็ทำให้เพิ่มความจำ ด้วยนะคะแล้วก็คุณสมบัติพิเศษอย่างคือจะสร้างคอลลาเจนหรืออิลาสติกทำให้ผิวหนังนั้นเปล่งปลั่ง ก็ใครที่สนใจก็ทานดูนะคะ
สำหรับสำหรับผิวหนังเปล่งปลั่งคนที่เหี่ยวแล้ว
คนที่เหี่ยวแล้วก็กลับกลับมาสดใสคงจะยากเนาะ
กิน <laughs> แก่แล้วเหี่ยวแล้วเอาลองกินดูอาจจะ
<laughs> ยาก
มีคอลลาเจนได้ดี
ใช่ค่ะ
ช่วยเอ่อ เขาเรียกอะไรเพิ่มความมีน้ำมีนวล ในผิวหน้าลดรอยเหี่ยวย่น ที่สำคัญก็คือบำรุงประสาทนะ ตอนนี้หน้าร้อนแก้ร้อนใน ใบบัวบก บ้านสวนพ่ออยู่พอกินบ้านมายิ้มของเราก็มี
วันนี้ใครสนใจมา
มารับได้
เอาได้ มารับได้นะที่หน้าบ้านนะคะ
อ่าบ้านมายิ้มตั้งโต๊ะอาหาร อาหารทานเป็นสมุนไพรเป็นยา แล้วก็ระงับร้อนไว้ในตัวด้วย หยิบไปกินได้นะครับสำหรับวันนี้สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปลี่ยนจากการตั้งโต๊ะสาดน้ำเรามาเป็นตั้งโต๊ะ แบ่งปันอาหารซึ่งกันและกันในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ